สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูมาอีกแล้ว มื้อวานนี้ยายปูไป อบรม การสร้างงานด้านอาชีพของผู้เฒ่า วันที่ 1ก็ไปแล้ว วันที่ 2ก็ไปแล้ว มื้อนี้วันที่สุดท้าย ยายปูสิมาเล่าให้ฟังว่า ได้อิหยังแหน่ ไปตอนแรกลงทะเบียน <coughs> ก็ได้กระเป๋า มื้อวานนี้ สองมื้อถักตะกร้านี่สองครั้ง นี่นะ สวยดีเนาะ มื้อแรกถักตัวนี้กับตัวนี้ มื้อที่สองเข้าตัวนี้กับหูกับหูมัน เพราะว่ามันมีการพันเกลียวพร้อม มันเลยยากแหน่จักหน่อย ที่ยายปูได้ เพราะว่ายายปู มักสนใจข่าวสาร เว้าเรื่องเก่า บ่ว่าถ้าเราสนใจนะ บ่ว่า รัฐบาลใดเขามีงานสร้างงานให้ชุมชนทุกครั้งเลยเด้ แล้วก็ทั่วประเทศไทย บ่แม่นตั้งแต่บ้านยายปูดอก ยายปูอยากให้ทุกคนสนใจ แล้วก็เฮาก็สิได้พัฒนาตัวเฮานำ มีหลายอย่างที่เฮาได้ มันบ่มีเสีย คันเฮาไปด้วย นั่นแล้วเฮาสิขยัน แล้วเฮาสิหมั่น ปกติยายปูสิเป็นคนชอบ สมัครนำหมู่เขา ว่าแต่อาสาอิหยังสิไปสมัครทันทีเลย เพราะว่าอยากอันนั้นอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดเป็น อยากเฮ็ดได้ ที่จริงการถักกระเป๋านี่มันก็มีหลายรูปแบบ แต่ว่าเที่ยวก่อน 3 ปีที่แล้วเพิ่นก็มีการอบรมคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าการถักคนละอย่างกัน พิธีกรคนละคน ถ้าเราสนใจข่าวสารนี่ อันนี้คิดว่าเป็นเสียงตอบจากประชาชนก็พอ ถ้าเราสนใจจากข่าวสารนี่ ทุกรัฐบาลดีเบิด ที่ว่าเว้าเรื่องนี้นี่คือว่าเฮาได้จาก อันใดที่เฮาได้จากศาสนา อันใดที่เฮาได้จาก รัฐบาลให้ประชาชน อยากเป็นคำตอบให้ว่า บางครั้ง ถ้าเฮาเข้าถึงจริงๆแล้ว ก็ทำงานทุกรัฐบาลนะ ไป อบรมนี่ก็ดีดี พากันขยันหลายผู้เฒ่า จนบ่พากันกินข้าวเที่ยง จนครูบอกว่าหั้นไผบ่กินข้าวบ่ได้ จนครูบอก เพิ่นบอกว่ามื้อนี้สิให้กะต่าน้อยกะต่าหนึ่ง ทุกคนก็ พากันไป ไป อบรมบ่ค่อยขาดกันดอก เพราะว่าเฮามีแต่ได้เนาะ ได้เบี้ยเลี้ยง ได้กินข้าว ได้กะต่า ไปอบรมเอากะต่า ยายปูมีความรู้สึกว่าบางครั้งถ้าเราสนใจ สนใจ แล้วก็ใจกว้าง สนใจแล้วก็ใจกว้าง รับรู้ข่าวสารต่างๆ ต่างๆจากทาง รัฐบาล เขาให้เฮาหลายอยู่นะ แล้วหั้นเฮารู้จัก หั้นเฮาบ่ยึดติดคนใดคนหนึ่งนี่ ประเทศให้ประชาชนก็หลายอยู่ จากการที่เราเห็นบางครั้ง เขาบ่ได้สนใจ เขาคิดว่า เอ๊ะ อันนั้นกูก็บ่ได้ นี่บ่ได้ ที่จริงได้นะ เขาเจ้าให้ เขาเจ้าพัฒนามาตั้งแต่ เขาเจ้าเริ่มพัฒนามาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ การพัฒนาประชาชนตั้งแต่ พ.ศ. 2505 พู้นเดะ ยายปูบ่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้ดอก แต่ว่าการที่ว่าเราเป็นประชาชน เราสนใจ เราสนใจสังคม สนใจสิ่งแวดล้อม สนใจชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เรารู้ว่าเรามีส่วนได้ แต่ว่าถ้าเราเห็นลักษณะอีกแบบหนึ่งคือว่าคนสิบอกว่า เอ้ย บ่ให้นั่นบ่ให้นี่นี่ บางครั้งมันบ่แม่นความจริง เราก็รับบ่ได้เด้ เพราะว่าบางครั้งเราได้อยู่ ได้นี่บ่แม่นได้แต่เราเด้ เขาจะประกาศ เขาก็จะมีเรื่องมาถึงผู้ใหญ่บ้านถึงหยังซี้ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนสนใจ บ่ยึดติด สนใจสิ่งแวดล้อม สนใจสังคม สนใจสิ่งที่ได้จากประเทศรัฐในนิดนึง เราสิรู้ว่า บ่ว่ารัฐบาลใด ถ้าบ่มีการแย่งชิง มันสิสบายสบายเด้ ยายปูบ่มักเลยแบบว่าบ่รับฟังข่าวสาร แต่ว่าเฮารู้แต่ว่าเฮาบ่ได้ แต่ว่ายายปูนี่ ถ้ามีสื่อจั่งซี้มาแต่โดนแล้ว ยายปูว่า ยายปูสิขอเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนทุกคนที่ว่า เขาได้หยังแหน่ เขาได้หยังแหน่ เขาบ่ได้หยังแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่ายายปูสิเป็นคนสมัครเกี่ยวกับการอาสา ถ้าการอาสานี่เขาบ่ได้ปิดบังเด้ว่าสิรับผู้นั้นสิรับผู้นี้ บ่แม่น เขาประกาศมาเลยว่าไผสนใจ มันอยู่ที่ว่าเราสนใจบ่ บางคนบ่สนใจ ยอมรับบ่ได้ สมัยก่อนพวกเรามันยึดติดกันหลาย การยึดติดกันหลายนี่มันเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ยายปูบ่ค่อยชอบตรงนี้เลย ยายปูชอบแบบว่าไปหาความรู้ เพราะว่าการที่ว่ารัฐบาลให้การศึกษาทุกคนนี่ถ้วนหน้าถ้วนตาเด้ ภาคบังคับ บ่อยากให้มีเรื่องคือสมัยปัจจุบันนี้ สมัยปัจจุบันนี้บ่คิด จักแม่นอิหยัง มันบ่แม่นสมัยปัจจุบันดอก มันเป็นมาแต่นานแล้ว ที่ว่าคนเฮามันบ่คิดหาเรื่อง หาเรื่องกัน ยายปูบ่มักตรงนี้ ที่ว่ายายปูเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่ายายปูอยากออก อยากเว้าว่า ในประเทศไทยเฮามันบ่แล่นแค้นขนาดที่ว่าสิบ่ได้อิหยังเลย อยู่ที่ว่าเฮาสนใจรับบ่ ยายปูคิดตรงนั้น การไปนี่คนก็ไป คนสมัครไปหลายๆ นะ ถ้าสมมุติว่าให้ความรู้ มันก็มีอีกบางกลุ่ม เดี๋ยวนี้ยายปูนั่น สมัครเล่น บ่แม่นสมัครเล่นดอกเขาเอิ้นว่าอิหยังอะ งานการซื้อ งานบ่แม่นสมัครบ่แม่นในลักษณะเป็นงานแต่ว่าเป็นคล้ายๆกับว่า
ได้ยินได้ยินบ่
เกี่ยวกับ
พ่อแม่เจ้าของ
โซเชียล โอ้ เกี่ยวกับโซเชียล
อันนี้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันกินแล้วมันก็มาอยู่กับผานอนอยู่เขาบ่เหยียบของมันก็ใช้กับผาดิ
<laughs> ได้ความคิดได้ความรู้หลายหลายเดะ มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้ จากการที่ว่าได้รับจาก ประเทศแล้วก็ได้รับจากสื่อสารโซเชียล เดี๋ยวนี้ยายปู เขาบอกว่าเล่น YouTube เนาะยายปูก็ไปเล่น YouTube ของเขา แต่ขึ้นเวทีนำเขาบ่ได้จักเทื่อดอก ขึ้นอิหยังยากแท้ คนอื่นเขาบ่เห็นขึ้นยากเลย แต่ว่าการที่เบิ่งจั่งซี้เรามีความคิดเรามีอิหยังหลายหลายรูปแบบเดะ
นางแท็กซี่มากเลย
เดี๋ยวนี้มันมีการ stream แบบนี้แหม แต่ยายปูขึ้นนำเขาบ่ได้จักเทื่อดอกยายปูขึ้นนำเขาบ่ได้แต่ว่าขอขึ้นนำเขาเอา
ขาคนสวยมันจะโอ้อยู่ข้างบน
จากการที่เห็นรูปแบบนี้แหม ยายปูแล้วมาคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศเราเดะ
หุ่น กินอะไรทำไมตัวเล็กมากเลยอ่ะ เออตัวเล็กมากนะ
อันนี้นี่ที่ว่ายายปูได้ไปอบรมอิหยังอิหยังทุกครั้งเนี่ย
นางสวยมากเลยนะ หุ่นดีก็เดินเดินเดินสวยกว่าพี่เมย์พี่เหมียวพี่เหมียวเดินไม่สวย
ก็รู้ว่าระบอบประชาธิปไตยเราต้องมีการเลือกตั้งแม่นบ่
ไปว่าพี่เหมียวดิพี่เหมียวได้ยินขึ้นมาบ้านแล้ว
การเลือกตั้งมันก็ต้องมีสส สสก็ไปจาก
ไม่มีที่นั่งให้นางแล้ว
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆก็ไปจากสสแม่นบ่ยายปูก็เลยว่าโอ๊ยเขาเจ้าคือบ่เอารูปแบบนี้มาหาเสียง มันจะดีเดะเพราะหยังรู้บ่
ว่าแมนพี่น่าจากอายอันหมู่เขาเจ้าไปเบิ่งคลิป
ถ้าสมมุติว่าคนสงสัยว่า งานเป็นจั่งใดเขาก็สิเขียนให้มันมีคอมเมนต์อยู่นี่
เบิ่งย้อนหลัง
เขาก็สิเขียนว่า
อลิส สรุปแล้วเธอเห็นไหม
ท่านคะถ้าสมมุติว่าตรงนั้นตรงนี้ใครมีภัยแล้งเราจะทำยังไงจั่งซี้นะอยากให้ถาม
เธอเห็นไหมเมื่อคืน ไม่เห็นนะสรุปเธอไม่ได้ดูอ่ะ
สสในเขตที่ว่ายายปูตอนนั้นยายปูเขียนแต่ว่ามันบ่มีรูปแบบที่สิอธิบายได้
นางมันก็ไม่เห็นมันไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ยายปูเป็นผู้เฒ่าก็จริงแต่เป็นติดต่อข่าวสารแต่ว่าอันใดมันดีอยากเสนอแหม
โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ คนละตำรวจค่ะที่นี่ตำรวจที่อิงแลนด์นะจ๊ะ
แล้วเราก็สิบ่มีการทะเลาะกันจั่งซี้ คันสมมุติว่าทุกคนเข้ามาในนี้เบิดเรา
ไปใส่อีกละเราไปเรื่อยเราไปเรื่อย
สามารถขึ้น StreamYard ได้เดะแล้วก็ถามว่า
ไปนานบ่
สมมุติว่ายกตัวอย่างง่ายๆเนาะสมมุติว่าคนสิลงสมัครสสจั่งซี้นะเราก็ขึ้น
เนี่ยคะ นั่น
StreamYard จั่งซี้ล่ะเราก็ไป
ชะนี่สวยเด้อ หุ่นเป๊ะเวอร์
โฆษณาเจ้าของแล้วก็ให้ประชาชนในเขตถามว่า
เจ้าอย่าถือขวดเหล้ามาอีกเด้อมื้อนี้หนูขอร้อง
ท่านคะถ้าท่านได้เป็นสสถ้าเจอภัยแล้งมาเราจะทำยังไง
แล้วกินเหล้าข้าวเดียวแม่พี่นั่งสามแก้วข้าวเดียวแม่
ถ้าสมมุติว่าน้ำหลากปีนี้เราจะพยายามที่จะขุดตรงไหนตรงไหนปีหน้ารับน้ำให้มันดีขึ้นจั่งซี้นะ
หนูโอ้จะอีไหน ที่ ท่านเดี๋ยวมันกินเหล้าหมู่บ้านนี่
ยายปูอยากให้มีการตอบกันแบบนี้แหมเพราะว่า เป็นผู้นำหรือเป็นสสเป็นหยังอยากให้มีการตอบเดี๋ยวนี้มัน
โอเคไปแล้วอยาก บ่ทันละไปดอกนางบ่พิมพ์ซื่อ
บางครั้งมันเป็น one way นี่มันก็บ่ไหวเดะแต่ลักษณะแบบนี้มันเป็น two way เดะ
เอาตะกี้ที่ว่าเพิ่นเป็นแอดมินตัวบ่แม่นๆไม่เพิ่นอยู่บ้านแม่รถเพิ่นอยู่บ้านแม่รถตอนนี้
มันน่าเฮ็ดมันน่าเฮ็ด ยายปูก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่เป็นรูปแบบที่ว่าทักทายกันอีกแบบใหม่
เพิ่นก็เป็นแอดมินอยู่เดะล่ะตอนนี้
เนี่ยยายปูเพิ่งมารู้ตอนที่ว่ายายปู
ไว้มันคือบ่ขึ้นสีอันไขกุญแจ
อยากเฮ็ด YouTube นำเขานี่แหละ เป็นการที่ว่าดีมากเลยเดะ
ไม่
ยายปูก็เลยเสนอว่าเอ๊ะหั้นเป็นจั่งซี้นี่บ้านเมืองเราสิบ่มีการเดือดร้อนเลยเดะเพราะว่าทุกคนนี่โปร่งใส
เป็นอยู่เดะล่ะ เลาบ่ได้มาช่วยหนูแล้วเลาอยู่ช่วยแม่รถเดะ
แล้วก็เราสามารถตอบได้เลยหั้นสมมุติว่าประชาชนในเขตสงสัยว่าจั่งซี้
ก็แม่รถเลาบ่ได้อันนั้นแม่รถเลาบ่ได้ให้
ตอนหาเสียงเราก็สิถามว่า ถ้าสมมุติว่าได้ไปเป็นแล้วเราเฮ็ดสิอิหยังอิหยังเราสามารถเฮ็ดอิหยังได้จั่งซี้นะ
โอ้ยเธออีกหนึ่งชั่วโมงมันบ่แม่นว่าขึ้นรวมกันแล้วโอเคสิเป็น
มันบ่แม่นการดูถูกความรู้กันเดะเป็นการเปิดเผยการเปิดเผยที่ว่า
แอดมิน
หนึ่งการครหานินทาสิบ่มี
แอดมิน แม่รถต้องไปตั้งให้เขาก่อน
สองการทุจริตบ่มีสามการด่ากันบ่มีสี่บ่มีการไปเทสีใส่พื้นใส่หยังตำรวจทหารก็บ่ตาย
อิหยังนี่ รู้อีกว่าเขาไปทำอะไรอยู่
บางครั้งยายปูว่าเอ๊ะเป็นหยังบ่เอาโซเชียลที่สมัยใหม่มาเฮ็ด
เว้าหยังบ่ได้เลยเนาะนี่เนาะ หนุ่มสกล
เพราะว่าเวลาเราสิสมัครจั่งซี้เราก็ลงไป
ดีครับจากอาเปียกนะคะ
เฮ็ดเป็น YouTube นำแล้วก็เฮ็ด
สกลก็เฮ็ดงานอยู่
สตรีมขึ้น StreamYard นำกันซุมที่ว่าสสกลุ่มเดียวกันเสร็จเรียบร้อยประชาชนในกลุ่มก็เขียนมา
ไม่ อะ ฮะ
ถ้าท่านได้เป็นสสท่านจะทำอะไรเราบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถพร้อมนั่งอยู่บ้านก็เฮ็ดคือเดี๋ยวนี้ยายปูก็นั่งอยู่บ้านเฮ็ดเดะ
เมื่อใดไม่ โอเคนะฉันไม่เมานะเมื่อวานนี้ ฉันบ่เมาเด้อ
มื้อนี้
บ่ได้เมาบ่ได้ว่ามื้อนี้
มื้อนี้ก็สิไปก่อนมื้อหลังก็สิมาเว้าใหม่อยากให้เฮ็ดแบบนี้อยากให้บ้านเมืองเราใช้โซเชียลเป็นประโยชน์ในการเลือกตั้ง
แค่ริ้นรัวเฉย
พระมาแล้วไปก่อน มื้อต่อไปสิเว้าเรื่องอิหยังที่ว่าไปวัดได้อะไรมื้อนี้เราเขียนเรื่อง
เหมียวไปทางไหน ท่านได้เห็น ปกติแจ้งมาสิเห็นแม่ยายเหมียวก่อน
รัฐบาลให้อิหยังยายปูได้อิหยังแหน่ยายปูได้อบรมยายปูได้นั่นได้นี่ยายปูก็อยากบอกให้คนรู้
แม่เหมียวก่อน มันเล่านอนละไปแค่นั้นล่ะ
จากการที่แก่แล้ว
เบิดมื้อเบิดคืน
แต่ว่าไปอบรมนั่นครูก็ดีดีบ่พากันกินข้าวเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าบ่พากันกินข้าวสิบ่ให้กระต่ายอีกพู้นนะ
ยอรับ เป็นอะไร ตำรวจโอ้ยฉันบ่มีค่ะฉันไม่มีนะคะอา
พากันกินข้าวอยู่ บ่ายสองพู้น ปกติบ่ายสองกินข้าวเดะแต่ว่าหั้นไปอบรมนี่หั้นเที่ยงเพิ่น
ฉันไม่มีค่ะฉันไม่มี
บังคับให้กินข้าวก็ได้กินข้าวนำเพิ่นอยู่ ไปก่อนไปก่อนยายปูไปก่อน
ไม่มีลูก นะคะฉัน
สวัสดีค่ะนี่ล่ะนี่ล่ะไผมักคือยายปูแหน่ยายปูมักแบบนี้นะอยากให้ประเทศไทยเราเป็น
ชอบ ในเครื่องแบบนะคะ เครื่องแบบแต่งตัวเนี่ย จ้าง
ต้นแบบการเลือกตั้งแบบใหม่แหมประชาชนสิได้นั่นยากบ่ต้องขับรถหาเลยอันนั้นหายากเราขึ้นตรงนี้เลย
เป็นช่างฉันน่ะเป็นชาวนา นั่นแหละ
ใครที่เป็นสสนี่ขึ้น stream นำกันเลย ดีเบตกันเลย
มื้อหน้าอย่าเขียนคิ้วเด้ออย่าเขียนคิ้วอย่าแต่งหน้า
แค่นี้ค่ะแค่นี้ความคิดแค่นี้ของผู้เฒ่า
ทาแต่ตาดำ
ผู้เฒ่าอายุหลายแล้ว แต่ยังเป็นคน
เอาจริงๆมันต้องทำหน้าปกเลขแข่งนี้เขาถึงเข้าไปดู
อยากค้นคว้าอิหยังตลอด นี่ล่ะโซเชียลใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้ล่ะแค่นี้ค่ะหวัดดีบ๊ายบายจบแล้ว
มื้อหน้าอย่าแต่งหน้าเด้ออย่าเขียนคิ้วเขียนแต่ขอบตาเลยเพราะชอบไม่นานอ่ะเนี่ยเห็นแล้วเห็นแวบๆแล้วนะเห็นแบบตรงเนี้ยดำๆน่ะยังไม่ได้กดเข้าไปดู
แต่ว่าเขามีกฎของเขาอยู่เด้อ เราต้องปฏิบัติตามกฎบ่ปฏิบัติตามกฎเขาก็ตัดเราคือกัน เขาบ่ให้ แต่ที่ว่ายายปูคือว่าได้อิหยังจากไปวัดหรือได้อิหยังจากประเทศอยากเว้าให้คนฟังเป็นคนปากเป็นคนอยากเว้า แค่นี้ค่ะมื้อนี้ไปอบรมก่อนพระมันก็มาแล้ว